คือเราต้องเล่าก่อนว่าเมื่อวานเนี่ยเราไลฟ์สดกันไปแล้วในส่วนของที่เป็น Ryzen ห้า เจ็ดพันห้าร้อย เอฟ กับการ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ ปกตินั่นเองนะครับ แต่ว่าวันนี้ทุกอย่างเนี่ยเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเปลี่ยนการ์ดจอกลายมาเป็น สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ดังนั้นน่ะสเปคเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรวะ ยิ่งตอกย้ำความเป็น Full เอช ดี ได้ดีมากยิ่งขึ้น ซึ่ง ซี พี ยู จะเป็นตัว AMD Ryzen ห้า เจ็ดห้าร้อย เอฟ ครับ หก Core สิบสอง Thread Turbo ห้า กิก แล้วก็การ์ดจอวันนี้ พี เอ็น วาย GeForce rtx สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti แรม แปด กิก CUDA มาเต็ม สี่สามห้าสอง ครับ ดังนั้นเครื่องนี้ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจาก iHAVECPU นั่นเอง Call of Duty ตัว Warzone นั่นเองนะครับ Warzone เป็นยังไงฮะ Full เอช ดี นะครับ Extreme พลังดิบครับขำๆนะนี่คือพลังดิบเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบ latency คนแบบคนอาจจะมองว่า เฮ้ย พี่เปาพลังดิบแรงไหมเนี่ยแหละ Full พลังดิบครับ จบ หนึ่งร้อย เท่าไหร่อ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมตรงนี้ เห็นปะก็จบเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือ Gray Zone Warfare ครับ Gray Zone Warfare ปรับภาพออกมาตรงนี้เป็น Full เอช ดี อยู่แล้ว แล้วปรับภาพ Epix ดี แอล เอส Balance Frame Generation ครับ กดอยู่ไปอุสูงครับ จบเหมือนเดิมครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมตรงนี้ เห็นไหมหนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม แบบชิลเราก็อาจจะคุยกันแถว หนึ่งร้อยยี่สิบ ร้อยกว่าเฟรมอันนี้คือแบบยิ่งสบายดังนั้นต่อไปคือ Valorant ครับ Valorant เนี่ยเอ่อ Full เอช ดี ครับ Full เอช ดี ปรับสุดครับ โอเค มัน หกร้อย เลยเหรอ เอาดี การ์ดจอวิ่งอย่างปรื๊ดหกโอ้โหห้าร้อย หกร้อย เลยเหรอ frame rate อย่างนี้คือต้องไปหาจอเท่าไหร่มาฮะ นี่คือ Full เอช ดี ครับ หกร้อยเจ็ด โอ้โห นี่ไม่ธรรมดานะ จังหวะปะทะนี่คือ หก โอ้โห Ghost of Tsushima นะครับ Full เอช ดี ใช่ป่ะ Full เอช ดี ปรับสุด ปิด ดี แอล แต่ว่าเปิด frame gen ค้างไว้ใช่ป่ะ กราฟิกเป็น very high อยู่แล้ว ประมาณโอ้ สูงอยู่ดีครับ อันนี้คือ Ghost แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ภาพปกติ ภาพเขาว่าว่าเป็นเกมซามูไรที่ภาพสวยที่สุดในโลกตอนนี้ก็ว่าได้ครับ นี่คือ Ghost of Tsushima ฮะดังนั้นเนี่ยเล่นได้ครับ ต่อไปครับ Hell Driver ทู นั่นเอง Hell Diver ทู ฮะ กราฟิกเป็น Ultra ครับ Display เป็น Full เอช ดี Ultra Quality ครับ เห็นป่ะ ปึ๊บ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 เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เฟรมครับโอ้ยสบายอย่างนี้หวานเจี๊ยบว่ะ ผมมองว่าสบายเลยครับ นี่จังหวะปะทะเลยนะ Full เอช ดี Ultra Quality โอ้กดไปเกือบร้อยเฟรมครับ เห็นปะชิลเลย มากนะครับ มากๆ ต่อมานะครับ Forza Horizon ห้า ครับ ถ้าเป็น ทู เค ครับ Ultra เห็นปะพลังดิบครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบหก ครับ ทู เค พลังดิบ Ultra นะ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ โอ้โห FiveM ได้ไหมเหลือฮะ Full เอช ดี on เอ็กซ์ ทู ไม่อยาก test เลย Full เอช ดี on เอ็กซ์ ทู แม่ง Full เอช ดี on เอ็กซ์ ทู แม่งอยู่คนเดียวหรอแล้วมันแล้วมันลื่นยิ่งกว่าเดิมอีกนะ หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยสิบ แต่สังเกตดูนะว่า frame rate เนี่ยมันอาจจะไม่ต่างจากตัว สี่ศูนย์ศูนย์ สักเท่าไหร่ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย สี่ศูนย์ Ti มันก็ทำงานแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เห็นปะร้อยเฟรมโอ้โหดูดิเสือ คนอย่างเยอะเนี่ย รถเยอะคนเยอะเนี่ย โอ้แต่เฟรมสูงขึ้นว่ะ แต่ผมมองว่าเครื่องนี้มันจบนะ มันจบจริงๆนะ คือสุดท้ายแล้วจบไม่จบไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับ Full เอช ดี ครับ ดี แอล เอส Balance Frame Gen เห็นป่ะ on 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 หมด Ray Tracing เป็น Psycho แล้วปรับสุดทุกอย่างครับ ราคาแรงขึ้น ราคา ราคาแพงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคไหม สี่ศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์ กับ สี่ศูนย์ Ti เนี่ยราคาแพงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ความแรงเพิ่มขึ้นก็พอๆกัน สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ นี่ดิ อาร์ อาร์ part one ดิเดี๋ยวตอนมันโหลดอยู่ ซี พี ยู run ร้อยนะ อุณหภูมิสูงกันนะ อุ้ยแต่ครั้งนี้แม่งตึงมือจัด ร้อยแปดแปด แต่เท่าที่สังเกตอันเนี้ย Last of Us เนี่ย สูงกว่า สามสิบ เฟรมนะ สูงกว่าเมื่อวานนะ นี่ร้อยเจ็ด ร้อยแปดนะ เห็นได้ชัดเลยนะครับ ถ้าเป็นตัวสี่ศูนย์ Ti เนี่ยร้อยแปดสิบ เฟรมครับ ต่อไปอะไรนะ Forbidden West ใช่ปะ Full เอช ดี ครับ กราฟิก Very High ครับ พลังดิบเท่าไหร่อะพลังดิบก็ยังไหวอยู่ดีครับ ร้อยสามสิบ ร้อยยี่สิบห้า อันนี้คือพลังดิบนะ ใช่ไหมเสือ พลังดิบเท่าไหร่ครับ ร้อยยี่สิบ คือถ้าเป็น frame gen อ่ะร้อยห้าสิบ พลังดิบร้อยยี่สิบจบเลย นี่นี่คือ Resident Evil สี่ อาร์ อี โฟร์ ครับ อาร์ อี โฟร์ อันนี้นะครับ อาร์ อี โฟร์ ไม่มีหน่วงไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยทุกอย่างแม่ง perfect คือแม่งโหลดแม่งโหลดไว ไม่มีอาการแบบหงุดหงิดให้ต้องแบบให้ต้องรอเลย ไม่มีจังหวะชะงักเลย Spider-Man Miles Morales เนี่ย อันนี้คือ Full เอช ดี ทุกอย่าง very high Ray Tracing very high ดี แอล Balance Frame Gen ร้อยสี่สิบ เฟรมครับ ร้อยหกสิบ เฟรมครับ อันนี้เท่าไหร่อ่ะร้อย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 สามสิบร้อยสี่สิบเฟรมครับ Full เอช ดี ครับ ดี แอล Balance ปรับ Ultra ครับ โอเค ดูดิ Full เอช ดี ดี แอล Balance ปรับ Ultra นี่คือ God of War ก็สบายนะ เห็นปะร้อยสิบร้อยเจ็ดร้อยสี่ร้อยห้าครับร้อยสิบตรงนี้ ซี พี ยู จะเป็นตัว AMD Ryzen ห้า เจ็ดห้าศูนย์ เอฟ ครับ หก Core สิบสอง Thread Turbo ห้า กิก RAM DDR ห้า สิบหก กิก DDR ห้า bus ห้าพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ DDR ห้า ตรงนี้ Team Group Elite Plus แล้วก็การ์ดจอวันนี้ พี เอ็น วาย GeForce rtx สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti แรม แปด กิก โควด้ามาเต็ม สี่สามห้าสอง ครับเมนบอกก็ยังเหมือนเดิมคือ เอ็ม เอส ไอ ตัว Pro A หกสองศูนย์ เอ็ม อี เหมือนเช่นเคยนะครับ Power Supply ก็จะเป็นตัวนี้ถูกอัปเกรดขึ้นไปจะเป็น Antec Atom ครับ บี หกห้าศูนย์ ตัวนี้ประกัน สาม ปี แล้วจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ แล้วก็ Storage อันเนี้ยเราจะ based on เหมือนเดิมก็คือ สองร้อยห้าสิบหก กิก เพราะว่าอันเนี้ยมันมาจากเครื่อง สองหมื่นสี่พัน ไง อันเนี้ยสามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้ เคสจะเป็น iHAVECPU Infinity ตัวมินิแบบนี้นะครับ เครื่องนี้หรอ สวย สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ เอาเป็นว่ามันเป็นเครื่องที่เฉียดเฉียด สามหมื่น ที่ผมการันตีว่ามันจบที่ Full เอช ดี ได้แน่นอนแบบล้านเปอร์เซ็นต์ จนกว่าจะพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ